I'm here breaking my neck, looking
สวัสดีค่ะ กิ๊กสาวสวยพราวเสน่ห์มารายงานตัวแล้วค่ะ
got me tripping over myself.
Beyond On Air ของเราวันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมารู้จักคอลลาเจนสูตรใหม่ล่าสุดของ Beyond ที่บอกได้เลยว่าแตกต่างไม่เหมือนใครเหมาะสำหรับการสร้างแบรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สุดเลยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคอลลาเจนสูตรใหม่ล่าสุดของเราเป็นยังไง ตามกิ๊กไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับที่ปรึกษาสร้างแบรนด์สาวสวยฝนค่ะ สวัสดีค่ะฝน
สวัสดีค่ะกิ๊กและสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคอลลาเจนสูตรใหม่จากทาง Beyond ที่เรียกได้ว่ากำลังมาแรงติดเทรนด์กันเลยค่ะ แล้วกิ๊กรู้ไหมคะว่าคอลลาเจนที่ Beyond เลือกใช้แตกต่างจากคอลลาเจนที่อยู่ในท้องตลาดอย่างไร
นี่แหละค่ะกิ๊กกำลังจะถาม เพราะว่าโดยปกติคอลลาเจนก็จะเหมือนเหมือนทั่วๆไป
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฝนไปอธิบายพร้อมๆกันเลยค่ะ Perfect Skin Collagen สูตรล่าสุด เลือกใช้คอลลาเจนทั้ง Type วัน และ Type ทรี ซึ่งเป็น Type ที่เข้าไปบำรุงผิวพรรณโดยตรงค่ะ คอลลาเจน Type วัน หรือที่รู้จักกันในชื่อคอลลาเจน hydrolysate เป็นคอลลาเจนที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการสลายของคอลลาเจน ในผิวพรรณ ผม และเล็บ ซึ่งคอลลาเจน Type วัน จะเริ่มลดลงเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี จึงเป็นสาเหตุให้ผิวของเราเริ่มหย่อนคล้อย นอกจากนี้ยังเป็นคอลลาเจนหลักในกระดูกด้วย คอลลาเจน Type ทรี หรือที่รู้จักกันในชื่อคอลลาเจนเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ และคอลลาเจนตัวที่โด่งดังที่สุดคือคอลลาเจนไดเปปไทด์ มีโครงสร้างที่แตกต่างกับคอลลาเจนชนิดอื่นๆ คือ เป็นคอลลาเจนสายเดี่ยวจึงทำให้ดูดซึมไวและร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ในทันที พบในผิวหนังที่เริ่มมีการสร้างใหม่ เช่น ผิวหนังที่เป็นแผลและหลอดเลือด การทำงานคือจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ส่วนมากจะพบในผิวของเด็ก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวเด็กดูนุ่มเนียนเต่งตึงนั่นเอง จะเห็นได้ว่าคอลลาเจนที่ Beyond เลือกใช้สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ทั้งช่วยกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนให้มีประสิทธิภาพ เติมร่องลึกและฟื้นฟูให้ผิวเรียบเนียนชุ่มชื้นจนน่าสัมผัส อีกทั้งยังเป็นเกราะป้องกันและเติมคอลลาเจนเข้าสู่ชั้นผิว และนอกจากจะช่วยเรื่องผิวพรรณแล้ว ยังช่วยบำรุงกระดูก ผมและเล็บอีกด้วยนะคะ
ว้าว ทำไมมันดีแบบนี้นะ
ยังไม่หมดนะคะกิ๊ก เพราะ Perfect Skin Collagen ยังแตกต่างไม่เหมือนใคร ด้วยสารสกัดที่เป็น signature ถึง สาม ชนิด คอลลาเจนฟักข้าว น้ำชงผิวสวย สยบทุกริ้วรอยผิว คอลลาเจนลูกฟิก น้ำชงผิวสวยเพื่อสัมผัสที่อ่อนเยาว์ และคอลลาเจนแอปเปิลย้อนเวลาผิวใสน่าสัมผัส
น่าดื่มสุดๆ สีพาสเทลคิ้วๆ เหมาะกับสาวสวยแบบเราๆเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะกิ๊ก แถมมาพร้อมกับรสชาติใหม่ แก๊กฟรุต ฟิกเบอร์รี่ และสเต็มเซลล์แอปเปิล เดี๋ยวเราลองมาดื่มกันเลยดีกว่านะคะ
คือพอดื่มเข้าไปแต่ละรสแต่ละสีก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ
ถูกต้องเลยล่ะค่ะกิ๊ก ทั้ง สาม รสจะมีกิมมิคเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน จึงทำให้ Perfect Skin Collagen แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าใครที่กำลังมองหาสินค้าสร้างแบรนด์ใหม่ๆ ไม่ควรพลาดแน่นอนค่ะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราได้มีการพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้า รวมไปถึงการสำรวจตลาด คิดค้นสูตรจนเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงเลยค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่สนใจต้องทำยังไงบ้างคะ
หากคุณผู้ชมสนใจสร้างแบรนด์ Perfect Skin Collagen สามารถ แอดไลน์ Official ตามด้านล่างนี้ เข้ามาคุยปรึกษาสร้างแบรนด์กับฝนได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
และหากใครยังลังเลหรือไม่แน่ใจไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ Beyond ใช้ระบบการดูแลแบบ Beyond Great Service System เรียกได้ว่าดูแลจบครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนสามารถขายสินค้าสู่ท้องตลาดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กิ๊กและฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Beyond On Air ด้วยนะคะ